สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า วันนี้คือวันที่เรารอคอยทุกคน
ฟังจากเสียงก็รู้แล้ว
เนี่ยมาถึงบ้านนะ ก็แบบโหยแบบเร็วๆเลยสิ
พอวันนี้เลยได้ไหมเพื่อนเพื่อน
เออ
สุดจะกลั้นมานานแล้ว
กันมาก นั่นก็คือวันนี้เราจะมา
กันมาสี่วันแล้ว
reaction เอ็ม วี เพลง Back Door ของน้องๆ Stray Kids ซึ่งเป็น comeback เพลงใหม่ของน้องๆนั่นเองนะคะผมซึ่งน้องเนี่ยก็ปล่อยเพลงนี้มา แล้วก็แบบว่ากลั้นมากๆ ไม่ได้ด
กันจริง
ู
กั้นใจ
จะมาดู
ใจมาก
จะขาดใจแล้วแม
จะมาดูวันนี้พร้อมกับเพื่อนๆแล้วก็มาทำ
่
reaction ให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยวเราค่อยพูดอะไรก็ตาม
จริง
เดี๋ยวเราค่อยพูด
ได้
อยากดูมาก ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เฮ้ยตื่นเต้นน้ำตาจะไหล
เอออยากดูแล้ว จากปกก็คือรู้เลยว่าต้องดีอ่ะ
เยอะแตะหนึ่ง
ดังๆเลยค่ะ
โอ้ชุดดีจังเลย
โอ้
โอ้ยหล่อจัง
โอ้
โอ
โอ้ยชอบช้อบ
ย
You wanna come in?
โอ้ my god
โอ้ท่ายากมาก
อุ้ย
โอ้
ย้อมผม
โอ้ย
เลยอ่ะ
เออน้องฮันผมดีมาก
น้องฮัน
เฮ้ยชุดชุดดี
ฮยองจินผมฮยองจินผมยาวมาก
กล้องสวิตช์แบบ
วงนี้เล่นกับมุมกล้องทุก เอ็ม วี
โอ้
โอ้
ย
ย
มีความแบบเสื้อแบบซีทรู
โอ้โหแม่
โอ้ยบังชาน
เฮ้ยเสียงแบบเสียงแบบดีงามมากเลยอ่ะ
อุ้ยเขาเล่นกับมุมกล้องแบบ อุ้ยอุ้ยก๊อกก๊อกก๊อก
อ๋อมีเสียงแบบเปิดประตู
โหเพลงแบบ ไหน ไอ้น้องลีโน่ว่ะ
เชี่ยยอนจินโคตรดีอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ผมแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ไหวอ่ะ
ก่อนเมนู
จะตายแล้วแม่
โอ้ย เอ็ม วี เขาแปลกมากเลยอ่ะ
โห
โอ้ย
มาว่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ็นเนบอลพีชอีเตอร์ตาย
โอ้ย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 แบบหล่อมาก
อุ้ยมันเป็นพ่อไปนี่
ไอเอ็น
อุ้ยอุ้ยก๊อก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 
ชอบตอนเนี้ย
เชียฟิลิกก็ดี โอ้ my god
โอ้ย
จังหวะตอนนี้ดีมากเลย
Backdoor จริง ตกตก
แซ่บมาก
โอ้ยชอบชอบ
โอ้ย
มีเสียงแบบเปิดประตู
อุ้ย ไอ เอ็น ดี อ่ะ
โอ้ยโอ้ยอยากเห็น editor เอ็ม วี นี้เลยอ่ะ
โอ้ย
มีประตูฉากหลัง
โอ้ยฟิลิป
เสียงดีมากเลยอะ
ชอบเราชอบมากเราชอบเสียงน้องมากเชีย ท่า รับสายตาจากฮยอนจินไม่ได้เลย
คนเยอะมาก
โอ้ย โอ้ยดีมาก
เอ้ยโอ้ย
โอ้ยดีอ่ะ
เท่จังเลยอ่ะโหท่ายากมากเลยอะเนี่ย
โหชุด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 ้
โอ
ว้าว
You wanna come in?
อุ้ยหายไปหมดเลย
โอ้ย
จริงด้วย
โอ้
โอ้
ยจะร้องไห้
ย
ดีจริงจริง
Stray Kids everywhere
โอ้ย
ประโยคนี้อยู่ทุกครั้งเลยชอบมาก
ใช่อยู่ทุกครั้ง จะร้องไห้
เราเคยหยุด stop อ่านไปรอบนึง
เอ้ย
เป็นไงคะ
จะร้องไห้
ให้
ให้เพื่อนให้เพื่อนเพื่อนไปก่อนไหม
ให้ อ่าให้เพื่อนไปก่อนแบ๊เออ
อ่าอ่าโอ้โหจะร้องไห้
แล้วให้แล้วให้เต้ยปิดเนาะ
อ่ะคนอื่นไปก่อน
คือตลอดตลอดระยะเวลาที่น้องเริ่มจะบอกว่าจะมีการ comeback อะคือก็จะมีรูปมีอะไรปล่อยมาตลอดแล้วคือเต้ยก็โยนลงกลุ่มแล้วทุกครั้งก็คือแตกแตนมาก
อืม อืมอืม โอ้ โห จริง แปลกมาก
แอนมาก
ทุกคน
อืม
เรารู้สึกว่าเป็นวงที่มี character ชัดมากมากมากจริงๆอีกวงหนึ่งเลยอะที่แบบสามารถแยกได้เลยทั้งแปดคนไม่เหมือนกันเลย
อืม อืมอืมอืม อืม
อันนี้ชื่นชมมากๆแล้วเรารู้สึกว่าน้องทุกการ comeback น้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนจริงๆเลยเว้ยคนที่เห็นได้ชัดเลยแบบอย่างน้องฮันอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเปลี่ยน่เลยอะแล้วแบบทรงผมอะไรมันมีผลจริงๆกับ
ใช
อืม
กับแบบ character ใหม่ๆที่เราได้เห็นเนาะแล้วมันก็ว้าวอะทุกคนมันว้าวซ่ามากฟิลิกกับผม
อืม โอ้โอ้โอ้มีความอะไรนะมีมีอะไรใต้ตา
เขาว่าเออเขาว่าไม่
ใช
อย่างเงี้ย
ไม่รู้เรียกว่าอะไรอะแต่ว่า
่
เออ
แบบเฮ้ยเท่มากแล้วมันก็เหมาะกับน้องคือถ้าไปอยู่กับคนอื่นอาจจะไม่เหมาะ
ดี อืมอืม
อย่างฮยอนจินผมทรงเนี้ยก็เหมาะกับน้อง้อะ
โอ ยชอบ
มันหล่อมาก
เออมันเหมาะกับน้องบางชานสีแดงไอเอ็นสีน้ำเงินขอร้อง
มากเลยอ่ะ อืม เปรี้ยงปังมาก
นีโน่หล่อมาก
เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ลีโน่เปิดมา
หล่อมาก
หู
คือหล่อมาก
ซึซึมินก็หล่อมากเอาจริง
จริง เราจะบอกว่าแบ
ช่างบินด้วย
ชางบินด้วยดีทุกคน
บดีทุกคนจริงๆเพราะว่าแต่ละคนอะเด่นแบบเด่นออกมาแบบ
อืมอืม
จริงทุกคนมีซีนให้เราจำอืม
แล้วก็ ชอบทำนองดนตรีมากเลยอ่ะเออแบบมีน็อกน็อกมีเสียง
โห
อืม
เปิดประตูแอด
อืม
ใช
อะไรอย่างเงี้ยแล้วท่าเต้นอ่ะ
่
ใช่
แบบ เออดีอ่ะเราชอบเออเออเออ
ลงไปวัดพื้น ลงไปวัดพื้นเหนื่อยแทนนะแม่
แล้วเราก็ชอบเราเราจะเห็นตั้งแต่ God Menu เลยเนาะแล้วก็
อืม
เอ็ม วี หลาย เอ็ม วี ที่ปล่อยมาคือ มุมกล้องของ
อ่
จริง
Stray
Stray Kids
า
Kids
เป็นเอกลักษณ์มากที่เขาจะสวิชมุมกล้องขึ้นลงกลับด้านแหละแล้วเอ็ม
มาก ใช่ใช่ใช่
วี เนี้ยคือสวิชไปอ้าวชุดเปลี่ยนแล้วอะ
ใช่แล้วฉากก็
จริง
เออ
ชอบ
เปลี่ยนด้วยนะ
ฉาก
ชอบ
ข้างหลังอ่ะ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนผมเปลี่ยนเอาแบบมัน
ชอบน้องฮันอันนั้นมากเลยอะแบบปรึบ
มันว้าวมากเลยอะ
เออ
เปลี่ยนเลย
กลายเป็นเอกลักษณ์ของ Stray Kids ไปแล้วอะซึ่งแบบเฮ้ย
อืม
จริง
มันเก๋มากๆชอบ love love
อีกอย่าง หนึ่งก็คือไอ้นี่ด้วยนะชุดชุดฮันบกอ่ะ
อืม
อ่
ใช
โ
า
่
อ้คือช่วงนี้เราจะเห็นในหลายๆแบบ
แซ่บ
เอ็ม วีหรือหลายๆศิลปินที่เริ่มมีการแบบใช้ฮันบกอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาในการแบบประยุกต์ในเอ็ม
ใช่ใช่ว่าจะมีชุดอันโบ ก อือฮะ
วีอ่ะแล้วมันดีมากเลย
อืม
ดี
อ่ะ
มันดีจริง
อันนี้มี
ดี
ว่ะ
ความแบบ
จริงดีจริง
เออแต่ละคนก็คือใส่ไม่เหมือนกันนะเนาะมันก็ดูแบบเป็นตัวของตัวเองดีเรารู้สึกว่ามัน
อือหือ
เออ
เข้ากับน้องดีในแต่ละแบบที่
ใช่ใช่
ใช
เขาใส่อ่ะเอ่อแบบชอบมากเลยอ่ะ
ใช่ ดีมาก
อ่ะ
เป็นไง
จริง
โอ้ย
ถึงตาคูเปอร์แล้วอ่ะ
พร้อมยัง
ชอบอะจะร้องไห้อีกแล้วว่าแบบก็คือดีใจอ่ะ
อ่ะ อุ๊ย <laughs>
ๆอืม เจสันหนึ่งอืม
ก็แบบว่าเอ้ยแบบรู้สึกเราเราชอบมากเลยคือแบบว่าหลังจากที่โดนตกมาแล้วก็ไม่สามารถ move on ได้อีกแล้วอะแล้วพอการได้มาดู เอ็ม วี เนี้ย Backdoor อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดข้อมูลบางอย่างให้เพื่อน
อ่ะ
อืม
ก่อนก็คือเหมือนกับว่าเพลงเนี้ย Backdoor เนี้ยคือคอนเซปต์เนี่ยมันจะประมาณแบบว่าเชิญเข้ามา
ประตูหลัง
ในพื้นเออในในพื้นที่ที่แบบว่า
เปิดประตูให้หน่อย
สนุกสนานเออแล้วก็แบบมาผจญภัยนู่นนี่นั่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยกันประมาณเนี้ยแล้วก็เข้ามาแล้วแล้วเราจะเห็นว่า sound ของอย่างอย่างที่เคยบอกให้เพื่อนๆฟังว่า sound ของเพลง sound ของ Stray Kids เนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าน้องๆทำกันเองหมดเลย
อืม
อืมเจ๋งมาก
บางชานชางบินน้องฮันอะไรเงี้ยทีราชาก็คือ
ทีราชานั่นใช่ไหม
ราชา
ทำหมดเลยแล้วแบบ sound มันโดดเด่นมาก sound knock knock sound เปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยตืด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 อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม จริงติดหูอ่ะ
มันทำให้เรารู้สึกว่า
เออเจ๋ง
น้องๆตั้งใจทำเพลงนี้ออกมาแบบได้อย่างดีมาก
อืม
แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงศักยภาพเห็นถึงความสามารถที่ทำให้แบบว่า คือแบบเราเราภูมิใจในความเป็น Stray Kids มากๆร้องไห้อีกแล้ว
อืม
จะร้องไห้ตายอีบ้าร้อง
บอกบอกเขาไปว่าคุณพรีบั้มอะไรไปคะ
เออคุณปีบ้างอะไร
ปีแล้วพีแล้วพีทุกอย่างที่มีก็พีหมดแล้ว รักมากทุกคนแล้วก็แล้วก็คือแบบแล้วก็คือแบบอย่างชุดคอนเซ็ปต์อย่างเงี้ยคือน้องๆตั้งใจที่จะเอาฮันบกมาประยุกต์ให้เห็นถึงความ modern ความทันสมัย
อืมอืม
แล้วด้วยท่าเต้นอ่ะคือ
เออเราชอบมาก
อืม
คือแบบว่ามีแฟนๆอ่ะเขาแซวกันว่าเพลง Backdoor อ่ะเป็นลีลีข้าวสารเวอร์ชันเกาหลี
ฉันกำลังจะพูดว่า
เออ
ลีลีข้าวสาร
เออเอาว่ามันเกิดอะไรวะ
ลีลีข้าวสารเวอร์ชันเกาหลีใช่
มีแบบจับมุมแล้วก็ลอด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 
ใช่
เออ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 เราชอบมากเลยอ่ะ
น่ารักมาก คือตอนแรกอ่ะคือตอนแรกอ่ะ
ค่อยๆหายไป
ในในทวิตอ่ะ คือเราก็ไถผ่านไถและแล้วก็เห็นว่ามีคนไปทวิตว่าเพลง Backdoor เนี่ยมันคือลีลีข้าวสารเวอร์ชันเกาหลี แต่เราอ่ะก็ยังไม่รู้ว่ามันว่ามันคืออะไรแต่พอวันเนี้ยอ๋อ
ไม่เข้าใจ เห็นแล้ว เออจะมีท่าได้
มันคือท่าเต้นมันคือท่าเต้น
เออแต่มันเจ๋งมากเลยเนาะ
แต่มันน่ารักมาก
น่ารักน่ารักน่ารักจริง
ชอบชอบ
น่ารักมาก
มีมุดมุดกันเออ
มันผ่านการ create มาแล้วอะมันเลยทำให้เราจำได้
ใช่
แล้วตอนจบก็ว้าวมากเลยนะที่แบบมุดมุดแล้วก็
แล้วก็หายไป
หายเข้าไป
หายไปเลย
หายเข้าไปแบบ
เออ
เออ เจ๋ง
ประทับใจแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเราว่าท่าเต้นมันมันมีสไตล์มาก คือเราตั้งแต่ตั้งแต่เราไปตามดู เอ็ม วี เก่าๆ เพลงเก่าๆอะเราจะพบเราจะเห็นว่าท่าเต้นมันมีความ unique มันมีความเป็นเอกลักษณ์ของ Stray Kids
อืม
จริง
ตั้งแต่ God Menu แล้วแล้วพอมา Back Door เงี้ยท่าเต้นมันรู้สึกว่าว้าวซ่ามาก
เต้นยากด้วยนะ
เต้นยาก
จริง
อืม
ลงแบบโอ้ขอร้องคือคือปวดหลังแทนเห็นแล้วปวดหลัง
น่าแบบ แล้ว เอ็ม วี นี้คือทุกคนเปลี่ยนลุคไป ไม่มีคำว่าน้องอีกแล้ว
อืม
ไม่มีคำว่าน้องอีกแล้ว ไอ เอ็น ผมน้ำเงินคือไม่ไหว
ไอเอ็นมีเขียนตาสักอย่างหนึ่งข้างบนนี้ด้วยอ่ะแบบเท่อ่ะ
น้องน่ารักมาก
คือดีมากแล้วเรารู้สึกว่าคือเราอะโดนเต้ยอะขายมาตลอดใช่ปะแล้วเราเพิ่งมาจำน้องได้จาก
อืม
comeback นี้เลยเพราะเรารู้สึกว่าแปดคนต่างกันมากแล้วแบบเพื่อนก็ส่งรูปมาแบบอ้อมคนนี้ใครคนนี้ใคร
อืม
แล้วทำ quiz ให้อ้อมทำทุกวันว่า
ใช่ใช่
member มีใครบ้างอ้อมต้องจำให้ได้
อ้อมอ่ะชอบสับสนลีโนกับซึงมินกว่าจะแยกได้อ่ะเพื่อนลุ้นมากแบบ
จริงคือแบบ นานมากเลยอะแต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือได้แล้วจริงๆคือพอมาดูนี้เรารู้สึกว่าเขาไม่เหมือนกันเลยวะ
อ้อมขอร้อง ไปแล้วไปแล้ว เออเออเออเขาเขาต่างกันมากก็บอกอ้อมแล้วว่าอ้อมงงอะไรอ่ะ
เออแล้วแปดคนก็คือแบบอย่างที่เราบอกแบบคือมันดีจริงๆว่ะทุกคนแล้วสมการรอคอย
ใช่แล้วก็ภูมิใจอ่ะ
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีใจที่แบบได้กลั้นมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ได้มาดูพร้อมเพื่อนนะเพราะว่าการดูพร้อมเพื่อนมันได้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง
เออ
ใช
จริงๆอ่ะ
จริง
่
และการที่และอย่างอย่างที่บอกอ่ะก็คือเพลงเนี้ย
เออ
เรากั้น ด้วยการที่ไม่ฟังเพลงเลย
เออ
จริงไม่ฟังเลยด้วยจ้า
ครั้งแรกเลยที่นี่
ไม่ฟังเลยครั้งอันนี้คือครั้งแรกที่ได้ฟังเพลงเต็มๆแล้วก็ได้ดู เอ็ม วี เต็มๆคือ แบบอดทนมากทุกคนแล้วคือแบ่บว่า
ใช
แบบทั้งลูกศิษย์ทั้งเพื่อนๆทั้งคนรอบตัวก็คือบอกว่า
คนรอบตัว
ที่รู้ว่าเต้ยโดนตกไปแล้ว
ดู
ใช
อะนะ
ยังดู
ดูหรือ
่
ยังดูยัง
ยังบอกว่าอย่าเพิ่ง spoil นะ ขอกั้นไว้ก่อน
แล้วมีน้องๆมาเมนในหลายๆคลิปในช่องมากๆว่าพี่คะอย่าลืม
โอ้เยอะมาก
Stray Kids Back Door พี่รู้แล้ว
ไม่ได้ลืมพี่ไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมใช
พี่ไม่เคยลืมพี่จะลืมวงแบบโลกได้ยังไงอะ
่
ถึงลืมนะ
คะ
ถึงเพื่อนลืมนี่ก็จะเป็นคนทวงว่าทำไมไม่ทำ Stray Kids
ออก
ถ้าเพื่อนไม่ทำก็คือจะทำคนเดียว
คือ teaser อะไรออกมาทุกอย่างคือเพื่อนไม่ต้องไปตามหาเองอะนะคือเต้ยป่าเร็วมาก
เตยป่าปาลงเร็ว
เร็ว
ข้อมูล
มาก
มากจริงๆถูก
อัปเดตสุด
นั่นแหละโอ้
ต้อง
แล้วเหมือนว่า comeback นี้จะมีหลายๆเพลง
ๆโล่งแล้ว
อ้อม
ถ้ามีมาอีกก็เดี๋ยวมา
เออ
ใช
ติดตามกัน่เนาะทุกคน
ใช่เพราะว่าเหมือนกับว่าใน ใน comeback เนี้ยมันเป็นอัลบั้ม repackage นะ ถ้าเราถ้าเราจำไม่ผิดนะ มีประมาณ สิบเจ็ด เพลงอ่ะ
อืม
ขอร้อง
ใช่
เราว่าน่าจะมี เอ็ม วี ออกมาให้เราได้แบบดูกันอีกแน่นอน
มากกว่าหนึ่งแน่ๆ
ใช
ใช
สำหรับ Stray Kids
่
่
เรามั่นใจ
คือ
ฝาก Stay ไว้ด้วยติดตามกันได้เลย
Stray Kids มีคอนเทนต์เราให้เราดูจนไม่จนแบบว่าเต็มอิ่มจุใจ
จริงจริงเชื่อเลยอ่ะเชื่อเลยอ่ะทุกคน
โอ้ย รักมาก
ฝากไว้ด้วยเป็นอีกคลิปที่คิดว่า Stay น่าจะสมการรอคอยเช่นกันนะคะ
ใช
หวังว่าจะชอบคลิปนี้เนาะ
่
ใช่ ถ้าเกิดว่าอะไรขาดตกบกพร่องไปก็มาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะเสริมอะไรที่เราแบบลืมพูดเพราะว่าคือโคกคือมากทุกคนจะร้องไห้อีกแล้ว
ใช่
ปริมหัวตาหนึ่ง
โอเคครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะครับ
ก็ติดตามพวกเราเหมือนเดิมนะคะ อีก สาม ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watchwhy Channel สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง สี่ คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนัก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 
นัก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  เอ
โคตรเท่อะชอบเลยอ่ะ
ชอบ